สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพวกเรารายการ Amazing TV Game นะครับ ก็ อยู่กับผมครับ พีคุง และก็อยู่กับพีทจังครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็คุณตั้มริปเปอร์ครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับ วันนี้เราจะมาเอาตัวรอดในคืนแรกนะครับ ในคืนนี้เอาครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยครับ เอาสร้างบ้านตรงไหนดีครับ ให้คุณ
ที่ ไอตีวะ
เราต้องตัดไม้กันก่อนครับ ตัดตรงนี้เลยนะ
กูยังเอือก
อุ้ย
ตัดตรงนี้เลยนะ
ตัดเลย
ตรงนี้แหละ
หรือตัดเลยตัดเลยโอเค ครับ เราต้องเริ่มจากการตัดไม้ ใครทำโต๊ะ craft ครับ crafting table ใครทำครับ
ตามไปตาม
ใจเย็นใจเย็น
มาถึงก็ตอนคืนเลยครับไวมากครับ เจ้าของเซิร์ฟมันเกรียนครับ
อ้าว
<laughs>
<laughs> โอ้ตอนนี้เราต้องรีบหาไม้ครับ สร้างบ้านธรรมดาหรือจะสร้างแบบไหนกันดีครับ
ทางบ้านใต้น้ำครับ
เอาจริงเหรอครับ
เอาจริงครับผม
ตัดให้มันไอ้นี่ด้วยนะ ให้มันสวยด้วยนะ อย่าตัดเละนะ
เอาแบบไหนดีเอาแบบไหนดี
แล้วแต่เลยคนสร้างขึ้นอยู่กับพวกคุณ เดี๋ยวผมไปตัด sugar cane ก่อน โอ้มองบนท้องฟ้ามีดวงดาวเต็มไปหมด สวยงามครับ ค่ำคืนนี้ ยังอีกยาวไกล เอาครับ ใครทำโต๊ะค้าครับ วางครับ
ครับครับ
โอเคครับ เราจะสร้างอะไรกันครับ
เอาอาวุธก่อนครับอาวุธจัดอาวุธก่อนเลย
ไม่สร้างบ้านก่อนเนาะ
เอาไว้ที่หลังครับผม
สร้างบ้านก่อนเถอะ คืนแรกเอาตัวรอดก่อน มาสร้างบ้าน ใครเป็นคนวางแบบแปลน
เฮ้ยนู่น ยานมอง
ผมเคลียร์เอง ผมขอไปหน่วยบู๊
ญาติมองเลยนะ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้ คุณวางแบบแปลนบ้านเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ตอนนี้ผมกำลังผลิตอาวุธครับผม โอเคก็ได้มาเรียบร้อยสามอย่าง
เราต้องย่องย่องครับ The desktop is moving เดี๋ยวกันมันมองไม่เห็นครับ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่เห็นมันเอือกเอือก
เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โหเรียบร้อยครับ
ตัดไม้ก่อน
ง่ายดายมากครับ มันกระจอกมากครับ เอาครับ สร้างเลยครับ
สร้าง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 
โอเคครับ นี่เราจะสร้างบ้านแบบไหนดีครับเนี่ย
ออกแบบเลยครับตามใจเลยครับผม
สร้างยังไงก็ได้ที่มีหลังคา
อ๋อนั่นไงครับ
ออกแนวจีนนะครับ
เล่นมันเลยไหมครับคุณพีครับ เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้จะทำเป็นไอ้นี่นะฟาร์มแล้วกัน ฟาร์มข้าวขอทรายหน่อยที่มันโยนไปเฮ้ยอย่าทุบดินอย่าทุบดิน
พลาดแล้วครับพลาดไปแล้ว
กำ โอเคครับสวยงาม ชึบ พวกคุณไม่คิดจะสร้างบ้านกันเลยเหรอ
ใจเย็นครับ
ตัดไม้ก่อนใจเย็นใจเย็น ทีละอย่างครับทีละอย่าง
รีบจังเลย
นี่หลายนาทีแล้วนะครับเนี่ย
กี่นะ
ประมาณ5 นาทีแล้วครับเนี่ย
เป็นแบ่งเป็น part ก็ได้มั้ง
เอ้ยญาติใครมาครับนั่น
เอาเลยครับสร้างบ้านเลยครับ
โดนญาติยิง
โอ้โหสกายมีคนทักสกายอ่ะ ฮอตฮอตฮอต
ร้อนฮอต
ร้อนเหรอ
สุดๆทุย
ผมไปตัดไอ้นี่ก่อน โซน
เงาบั๊ก โอเคหายละ โอ้ระวัง creeper นะครับเนี่ย
อนุญาตมา
เอาครับ
ยัดไข่ยัดยีดไม่ใช่ตัว
สร้างแบบแปลนบ้านเลยครับ
ใช่ครับ ไม่มีญาติเป็น The Hulk ครับ
The Hulk ด้วยนะ
เขียวๆ The Hulk
ใครว่างเนี่ยไปหาเมล็ดพืชให้หน่อยดิ seed นะครับ
ใช่ไอ้กาแฟนะ
seed
อะไรวะอ๋อมี
ขอหน่อยครับผมเนี่ยตีหญ้าเลยช่วยกันตีหน่อยใครว่างเนี่ยให้คุณตามสร้างบ้านไปครับ
ครับผม ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนคุณตีก่อนเดี๋ยวผมไอ้นี่อยู่
กำลังขุด copper stone อยู่ครับ
ขุดอะไรนะ
copper เอ้ยไม่ใช่ cobblestone ไอ้นั่นผิดอะไรวะ ก็ถูกแล้ว cobblestone
โหมีการปะทะนิดหน่อยครับ
ไม่เขว
โอ้โหตีตั้งนานได้อันเดียวครับโอ้โหซึ้งเลยครับ มีป่ะ seed
มีอยู่4 อันอ่ะ
เอามา
อะไรบ้าง วิ่งบ้าครับผม อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
ที่บ้านเนี่ยตรงเนี้ย โหคุณวิ่งไวมากครับ นั่นแหละโยนมา ชิบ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  thank you อ้าวคุณตั้มเอาซีดมาดิ นี่จะปลูกอ้อยในบ้านเลยเหรอ คุณตั้มขอซีดหน่อยมันอยู่ในตัวคุณอะ ขอซีดหน่อยครับ
อยู่ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้เยี่ยม ตรงนี้ทำประตูแล้วกัน ตรงไหนทำเป็นประตูอะ
ก็จะมาทำเตาเผานะ
มาวางนี่ตรงนี้มาข้างใน
ป้ายด้วยครับผม กัน
ติดทำไม
การขโมย
อย่าทุบไงตั้ม อย่าทุบอย่าทุบ
เว้นช่องเว้นทำหน้าต่างด้วยดิ
เดี๋ยวทำของให้ครับ มาตัดไม้ทำลายป่าก่อน
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจ โอ้หัวสินนะครับ
ตัดไม้ให้หน่อยดิ
ผมว่าเดี๋ยวเรามาเจอกัน part หน้า part หน้าเราจะมาสร้างบ้านกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้รายการ Amazing TV Game นะก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ